โดยภายในงานพระครูภาวนาวิเทศได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งนำจุดประทีปในพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรขวัญไทย คาราเคอร์ เป็นประธาน ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และบูชามหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิงเป็นประธานเอก จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยมาลา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรภาสวร กัลยาณมิตรดอกเตอร์นาตยา กัลยาณมิตรธารบุญมาก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรทอม กัลยาณมิตรแก้ววูด เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังมีการถวายกองบุญต่างๆ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย พร้อมทั้งยังได้รับชมสื่อวิดีทัศน์ ประมวลภาพงานบุญวันอาสาฬหบูชา และรับผ้าไตรกฐิน สำหรับเจ้าภาพที่ปวารณาร่วมบุญเป็นประธานกองต่างๆ ของงานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ จะได้น้อมนำผ้าไตรกฐินกลับไปอธิษฐานจิต เพื่อตั้งความสำเร็จที่บ้านด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันครับ